เรื่องเทพเรื่องลี้ลับนะคะเรื่องอจินไตยยิ่งอยากรู้ยิ่งไม่ได้รู้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าให้เราไปห้ามไปกดทับจิตไม่ให้อยากรู้นะคะมันก็จะกลายเป็นเก็บกดอะนะคะแล้วเดี๋ยวความอยากรู้ที่มันถูกเก็บเอาไว้ที่มันไม่ได้ถูกชำระไปด้วยความเข้าใจ คือเหมือนกับไปบังคับอะนะคะมันก็จะระเบิดออกมาทีเนี้ยโอ้โหอะไรก็ห้ามไม่อยู่ละนะคะดังนั้นเนี่ยจัดการความสงสัยให้ถูกวิธีนะคะสงสัยถ้าเกิดสายปฏิบัติเดียวกับพี่มิ้นเนาะสงสัยเนาะสงสัยเนาะไม่ใช่ใช้คำว่าหนอไปห้ามนะแต่ว่าใช้คำว่าหนอไปกำกับในที่นี้คือกำกับตัวรู้ให้แนบชิดกับอาการที่รู้ว่าเอ้ยสงสัยนะสงสัยนะจะสงสัยนะก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่าหนอมันก็จะลากหน่อยให้แบบจิตมันแบบรู้สึกอ่อนโยนอะไรเงี้ยกับจิตที่เข้าไประลึกรู้อาการความสงสัยหรือความรู้สึกที่เรารู้สึกถึงความสงสัยอะตามความเป็นจริงนะคะอันนี้แล้วแต่เนาะใครจะทำวิธีไหนก็ได้เลยพี่มิ้น ติดการทำมาแบบนี้แล้วก็รู้สึก เรารู้สึกกลมกลืนกับวิธีนี้อะไรเงี้ยนะคะเราก็จึงแบ่งปันวิธีนี้นะคะ นะเราก็เอ้ยก็สงสัยมันก็เป็นอารมณ์หนึ่งของจิตนะอาจจะคิดก็ได้คิดพิจารณาก็ได้มันก็เป็นอารมณ์หนึ่งของจิตนะถ้าเราไม่ไปคิดนะคะไปต่อยอดความสงสัยแบบไปควานหาคำตอบที่เป็นอจินไตยพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วนะคะเนาะเรื่องอจินไตยอ่ะมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกของความอยากรู้อยากเห็นเพราะว่ามันเกินวิสัยของบุคคลทั่วไปเนาะที่ไม่ได้มีฌานมีอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วพวกเรา ยังไงอะไอ้คำว่าของเก่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นอภิญญานะคะมันอาจจะเป็น เหตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราแบบยังไงอะศักยภาพของจิตเราอะมันไม่ มีศักยภาพที่เพียงพอที่จะรู้สิ่งพวกนี้ก็คือศักยภาพก็คือความสามารถทางอภิญญานะคะมันก็จะยังไงอะมันจะทรมานจิตใจนะคะแล้วเราก็ต้องแบบเราไปหาผู้ที่เราคิดว่าเขาเป็นผู้รู้เนาะมันก็จะไปต่อเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดเรานิ่งๆเข้าไว้ สงสัยรู้แหละว่าสงสัยแต่จะไปทำอะไรได้ล่ะวางใจไว้เถอะว่าอะไรที่เราจะได้รู้นะคะเราสร้างบุญที่จิตใจไว้นะคะให้จิตมันสงบจากความอยาก รู้อยากได้คำตอบ อย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับดูมันเกิดมันดับดูความสงสัยเกิดดับเนี่ยนะคะพอเราวางจิตแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็วางใจไว้กลางๆรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ เมื่อความอยาก รู้ผุดขึ้นมาสติก็เข้าไปรู้ทันเนี่ยทำอย่างเนี้ยนะคะเชื่อเถอะว่านะคะมันเป็นบารมีขั้นอบรมจิตขั้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะเราอาจจะยังไม่ใช่พระอริยบุคคลเราอาจจะยังไม่ใช่ผู้ที่สำเร็จฌานแต่บุญตรงเนี้ยที่เราฝึกจิตเนี่ย นะคะมันจะทำให้มีอำนาจประมาณหนึ่งเหมือนกันที่ เอ้ยถ้ามันมีเหตุปัจจัยที่จะได้รู้นะคะจิตมันเป็นกลางแล้วนะคะมันก็จะอาจจะได้สัมผัสนะคะคำตอบบางอย่างก็ได้นะคะแต่เนี่ยแหละ คำตอบนั้นนะคะบางทีแล้วอ่ะสงสัยเรื่องนี้สิ้นสุดละนะคะแต่เชื่อเถอะว่า เรื่องของอจินไตยอ่ะมันจะมาตอดเราตลอดอ่ะให้เราอยากรู้นะคะเนี่ยเราก็ใช้มันเป็นการบ้านกันละกันการบ้านสำหรับคนที่มี sixth sense สัมผัสมาทางสิ่งลี้ลับนะคะ เราตอนแรกเราไม่ได้ควานหาหรอกเราไม่ได้แสวงหาหรอกนะคะแต่เราเข้ามาอยู่จุดนี้ด้วยเหตุปัจจัยบางอย่างเองนะคะมาอยู่ในที่ที่ ล่อแหลมกับความอยากรู้อยากเห็นเรื่องนี้เพราะมันสัมผัสได้หน่อยนึงนะคะเนี่ยตรงนี้มันอยู่แบบกลางๆกึ่มๆนะคะนะดังนั้นเราก็จะต้อง หัดนะคะฝึกจิตกับความสงสัยนะคะให้ดีนะคะแล้วก็สงบใจไปซะจากความสงสัยนะคะบางทีก็ต้องตัดอกตัดใจนะคะแล้วเชื่อเถอะว่าอะไรที่เราควรได้รับรู้เมื่อจิตเราคู่ควรกับการได้รับรู้มันจะได้รู้เองค่ะ